ตุ้ยหมูกระทะค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะผู้ชม
อร่อยถ้าไม่อร่อยคืนเงินให้
ไม่อร่อยคืนให้ด้วย โอ้โห น่ารักมาก พริกกับกระเทียมนะคะนี่มาดู อืมอืมพอมันมาเป็นชิ้นบางเราก็กินทีละหยุ่มอย่างนี้ อืม หมูสามชั้นนั้นเขาจะทำเป็นสไลด์ชิ้นบาง มาให้ดูสามชั้นอย่างนี้ อืม
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอยใช่แล้วทริงคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดพลูนะ ไม่ได้มาตะลุยกินนะคะ แต่ว่าโอ้โหน่ากินมากนะ เมื่อกี้ก็ซื้อกินไปหลายร้านแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เราจะมากินหมูกระทะ เป็นหมูกระทะเจ้าที่ติดหนึ่งในห้าหมูกระทะที่เขาแบบจัดอันดับกันว่าแบบปังที่สุดในกรุงเทพจริง ๆ แล้วร้านอื่นอ่ะเขามากินบ่อยมาก แต่ว่าร้านเนี้ยไม่ค่อยได้กินเลยเพราะว่ามันไกลเอาจริงตั้งแต่ทำช่องมาเนี่ยเคยมาถ่ายที่ร้านหนึ่งครั้งแล้วก็เคยสั่งไปกินอีกหนึ่งครั้งสองครั้งเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะวันนี้เราจะมากินตุ้ยหมูกระทะค่ะ อีกหนึ่งครั้ง ตุ้ยหมูกระทะคุณผู้ชมมันมีตุ้ยมีตุ้มเดี๋ยวงงนะคะ ตุ้ยหมูกระทะเนี่ยจะอยู่แถวๆกับโพนิมิตตลาดพลูต่างๆ วันนี้มากินสาขาที่ตลาดพลูเลย ไม่เคยกินปกติจะกินสาขาที่มันอยู่ติดกับรถไฟฟ้านะลงรถไฟฟ้าแล้วเจอเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าตุ้ยหมูกระทะนะคะ ผ่านมาหนึ่งปียังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่จำได้ว่าเจ้าเนี้ยถูกที่สุดในบรรดาห้า top ห้าเลยอะถูกที่สุดเลยคุณผู้ชม ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกินตุ้ยกัน แล้วก็ระหว่างนี้อาจจะซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆหิวนะคุณผู้ชมนะอืมอ่ะคุณผู้ชมแวะมาเดินผ่านแล้วปอเปี๊ยะสดน่ากินมาก
น่ากินอร่อย
ขายยังไงนะคะ
เอ่อสามเส้นเจ็ดสิบใส่ปู ถ้าเป็นหน้าเครื่องใส่ปูกล่องละร้อยค่ะ
กล่องละร้อยเอากล่องหนึ่ง
ค่ะ
กินปะ
อร่อยนะ
กินปะ สองกล่องถ้างั้น
ได้ค่ะ กลับบ้านนะคะ
กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวไปกินที่ร้านหมูกระทะโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะผู้ชม
อร่อย ถ้าไม่อร่อยคืนเงินให้
ไม่อร่อยคืนให้ด้วย โอ้โห น่ารักมาก
ข้าววังในหลวงนะ
ปอไปสดหน้าปูใต้สะพานคุณผู้ชม ตลาดพลูค่ะ
ร้านเจ๊เล็กอ่ะ เจ๊เล็กอ่ะ
เจเล็กเจเล็ก คุณผู้ชม ระหว่างรอปอเปี๊ยะซีดอ้าค่ะ น่ากินมาก น้ำจิ้มแบบพริกแห้ง โคตรน่ากิน นี่เราพลาดมากเราไปซื้อร้านตรงข้าม น้ำจิ้มไม่อร่อยเลยเมื่อกี้กินแล้วเซ็งมากสามไม้ค่ะ รูดเลยนะคะ น่ากินมากบอกวิธีการมานิดนึงนะคะอันนี้คือใต้สะพานเราเดินมาเรื่อยๆตรงนี้เป็นข้าวหมูแดงสุนีตลาดพลูแล้วเราก็จะเดินไปยาวๆข้ามทางรถไฟไปนะคุณผู้ชมเลยมีกระเฉดกับเอ่อเล็กข้าวต้มปลาเล็กหงข้าวต้มปลาเลยไปแล้วเราก็จะไปเจอกับตุ้ยค่ะอยู่ไหนไม่รู้นี่เลยทางรถไฟนี่ทางรถไฟอันนี้คือนี่อ่างไอติมไข่แข็งเนี่ยพวกนี้เราเคยมาถ่ายแล้วอ๋อนั่นไงตุ้ยหมูกระทะโน่นคุณผู้ชมลิบลิบนู่นตุ้ยนะคะไปกินตุ้ยกันคุณผู้ชมค่ะสำหรับตุ้ยหมูกระทะนะคะมีหลายสาขาลอง search กันดูนะเขามาก็โดนไปกลางป่าแล้วรอบหนึ่งนะสาขานี้ที่ตลาดพลูเลยเดินข้ามทางรถไฟมาจะอยู่ซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมขาเห็นป้ายชัดเจนโต๊ะมีไม่เยอะมากแต่ว่าถ้าตรง บี ที เอส อาจจะเยอะมากโต๊ะจะเยอะมากจะใหญ่มากนะสาขาตรงนั้นนะแต่สาขานี้มันปังตรงที่ระหว่างทางเดินมาของกินเยอะมากอะสิตลาดพลูอะนะนี่ปอกเปี๊ยะสดโคตรน่ากินนี่เอ่อหมูที่นี่ก็จะเป็นชุดนะคะมีชุดกลางชุดใหญ่ชุดกลางสามร้อยชุดใหญ่ห้าร้อยเลือกได้ว่าเอาอะไรไม่เอาอะไรเขามาสั่งชุดใหญ่ไปห้าร้อยบาทเลือกได้ว่าไม่เอาไก่เขาว่าไม่เอาไก่นะเอาแต่หมูเครื่องในทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเป็นเอ่อเครื่องดื่มอัดลมแถมให้สองขวดด้วยนะคะเป็นเป๊ปซี่จริงๆแล้วถ้าเป็นโค้กก็จะดีมากเพราะว่าเราไม่ค่อยกินเป๊ปซี่กันแต่ว่าไม่เป็นไรเป๊ปซี่ก็ดีนะคะแถมให้อีกสองขวดตุ้ยเนี่ยบอกแล้วว่าในบรรดา top ห้าเนี่ยคุ้มที่สุดให้เยอะแล้วก็ราคาดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำจิ้มแบบนี้วันนี้จะปังขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้ขอกินปอเปี๊ยะสดก่อนโอ้โหร้อยเดียวคุณผู้ชมดูเครื่องดูเครื่องเนี่ยคือเสน่ห์ตลาดพลูค่ะนะคะว่าแล้วก็เทกินนะคะเดี๋ยวเรารอรอคุณผู้ชมขาหมูสุกแล้วนะคะเมื่อกี้เราไม่รู้ว่าอินเสิร์ตให้ดูด้วยกันเขามาให้ดูอีกทีว่าชุดละห้าร้อยบาทเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือชุดละห้าร้อยบาทซึ่งผ่านการเอาไปปิ้งลงไปแล้วด้วยก็อยากจะบอกว่าปริมาณเยอะที่สุดในบรรดาหมูกระทะทุกร้านหมูหมักหมูสามชั้นตับปลาหมึกปลาแล้วก็กุ้งนะคะจุกๆแล้วก็ผักชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดก็เป็น feel คุ้มค่าอยากจะบอกว่าเนี่ยระหว่างทางที่เราเดินมากินตลอดแล้วก็มากินหมูกระทะทำไมถึงไม่อ้วนคุณผู้ชมเพราะว่ามีคินดูนะคะเป็นตัวช่วยอันนี้อยากจะแนะนำจริงๆสำหรับสายกินอย่างพวกเราคนที่ชอบกินคนที่ดูช่องกินอะไรเงี้ยนี่คือคินดูเป็นอาหารเสริมที่ช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่สำคัญก็คือมีดีท็อกซ์อ่อนๆลดไขมันที่สะสมบริเวณผนังลำไส้ของเราด้วยนะคุณผู้ชมขาอันนี้ปีที่แล้วเขามาอ้วนมากเขามากระจังขึ้นวิดีโอตรงนี้นะคะมันอ้วนมากแล้วมันก็เราหยุดกินไม่ได้ด้วยในการทำงานด้วยคุณผู้ชมแล้วเรามันเป็นความสุขดังนั้นเนี่ยเราก็เลยพยายามหาตัวช่วยที่มันจะมาช่วยแบบยังไงก็ได้ให้เราแบบยังกินอร่อยเหมือนเดิมแต่ไม่อ้วนก็เลยได้เป็นคินดูออกมานะคะหนึ่งเม็ดก่อนอาหารคุณผู้ชมใครสนใจ ไลน์ แอดตรงนี้เลยนะหนึ่งกล่องมีสิบห้าแคปซูลหนึ่งกล่องนี้เห็นผลเลยคุณผู้ชมต้องมีอย่างน้อย สองสาม โลอะลงแน่นอน มาให้ดูน้ำจิ้มของตุ้ยค่ะ น้ำจิ้มของตุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมาแบบเผื่อปรุงนะคะ น้ำจิ้มจะมาเผื่อปรุง รสชาติจะออกหวานเค็ม เราสามารถที่จะเอามาใส่มะนาวเพิ่ม เพิ่มเปรี้ยวเข้าไปได้ แล้วก็ใส่พวกพริกกับกระเทียมนะคะนี่มาดู อืม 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 อยากจะบอกนิดนึงว่าหมูสามชั้นของตุ้ยนะคุณผู้ชม เขาจะหั่นมาเป็นชิ้นบาง ซึ่งเขาไม่ชอบนะ เขาไม่ชอบสามชั้นชิ้นหนา แต่ว่าโอเค พอมันมาเป็นชิ้นบางเราก็กินทีละหยุ่มอย่างนี้ อืม อร่อยมากเลยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเข้มข้นนะคะ ขออนุญาตทานปอเปี๊ยะ ทรงเครื่องของเรา อือหือ ปอเปี๊ยะอร่อยมาก อืม ด้วยความที่กระทะเขาแบน มันจะเหมือนไข่ตุ๋นเบาๆ คุณผู้ชมค่ะ เรากินหมูกระทะกันบ่อย เขาก็เลยจะพยายามบอกว่าอยากให้แยกตะเกียบที่ใช้ปิ้งกับใช้กิน เพราะว่ามันแบบมันมีเรื่องไข้หูดับที่แบบเสียชีวิตกันไปหลายคนแล้วนะคะ อย่าให้ถึงขนาดกินหมูกระทะแล้วต้องตายจากกัน <laughs> มา อันนี้เป็นหมูหมัก หมูหมักชอบชิ้นใหญ่แล้วก็หนาดี หมูสามชั้นนั้นเขาจะทำเป็นสไลด์ชิ้นบาง
น้ำจิ้มอร่อย
ตับนิดนึงคุณผู้ชม อืม อย่างที่บอกว่าตุ้ย ความคุ้มค่านี่คือยืนหนึ่ง กินหมูกระทะตอนกลางวันนี่ดีอะ สุกไม่จุกเนี่ยเห็นชัดมาก อืม บอกเปี๊ยะดีมาก บอกแล้วว่าเรากินแบบ กินไม่กลัวอ้วนจริง
กินจุกินมัน
ๆ มาให้ดูสามชั้นอย่างนี้ อืม ร้านนี้ห้ามนำของสดเข้ามาทาน แต่ว่าอาหารปรุงสุกปรุงสำเร็จทานได้นะคะคุณผู้ชมเขามีป้ายบอกไว้เรียบร้อย ใจนี่อยากจะแบบกินหมูกระทะเสร็จไปกินข้าวหมูแดงตลาดพลูอีกหนึ่งจานด้วยนะ
พี่ไหวหรือเปล่า
ไม่รู้ไหวเปล่า คือตลาดพลูเนี่ย มีของอร่อยดังนั้นหมูกระทะที่ขายอยู่ที่ตลาดพลูก็ต้องอร่อยเหมือนกัน เอาดีๆ เริ่มจะเห็นนะว่า สามชั้นก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็บางหน่อย อืม อร่อย
น้ำจิ้มผมไม่ปรุงอะไรนะอร่อย เป็นแบบ original
เรียกว่ากระทะนั้นใกล้หน้าเกินไปเนี่ยให้ดูชิ้นของแบบสามชั้นจะเป็นชิ้นประมาณนี้ แล้วความบางประมาณนี้ นะ ซึ่งกินคำเดียวก็ไม่สาแก่ใจช้อยค่ะนะคะ ยังไม่สาแก่ใจอีชอยเท่าไหร่ อืม เอาจริงชุดห้าร้อยอ่ะกินได้ประมาณสี่คนสี่คนจริงๆคือถ้ากินแบบตะกาตะกาหน่อยก็อ่ะสามคนแต่ว่ากินได้แบบประมาณสี่คนอ่ะ อ่ะ ได้
อืม
เงี้ยวเงี้ยว อืม โอ้ยลืมบอกว่าน้ำซุปเข้มข้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนนิดนึงเพราะว่าหลายคนชอบบอกว่าเออรสชาติน้ำซุปเป็นไงเขาไม่ค่อยกินน้ำซุปหมูกระทะ กลมกล่อม อมเค็มอมหวานนิดหน่อย รสไม่จัด ถ้าแบบน้ำซุปที่แบบเข้มข้นเลยรสจัดๆต้องเปิ้ล คุณเปิ้ลนี่
แล้วเก็บน้ำซุปคุณเปิ้ลมาไว้ต้มมาม่ากินหมดแล้ว
เออใช่ซุปคุณเปิ้ลนี่แบบ
<chuckles>
ต้องยอมในความเข้มข้นคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันที่สิบหกนะคะ พนักงานของร้านก็จะเกาะกลุ่มกันนะคะตอนนี้แล้วก็ลุ้นหวยอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หวยออกอยู่นี่ นะคะ
อืม
อย่าว่าแต่พนักงานของร้านเพราะว่าเขามาเองก็ลุ้นนิดนึงเหมือนกันสองตัวล่างออกยังคะ วันนี้คือวันที่สิบหก แล้วเป็นวันที่ตลาดเงียบกริบแม่ค้าแทบจะยังไม่มาตั้งแผงกันเลยเพราะว่า เราหวยออกก่อนนะคะแล้วก็จะได้ดูว่าจะเลิกขายของหรือจะกลับมาขายของต่อตอนเย็น
<chuckles>
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากเป็นเศรษฐีแล้วก็อาจจะหยุดขายของไปสักพักหนึ่งก่อน
อ่า
นะคะ
มีตังค์แล้ว
แต่ตอนนี้อยากจะแพนให้ดูมากว่าทั้งเจ้าของทั้งพนักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
รอลุ้นมาก
จะมีมือถือเครื่องนึงแล้วก็รอดูถ่ายทอดสดออกหวยกันอยู่คุณผู้ชมตอนนี้งวดนี้ข้าวเม่าซื้อสามสี่สี่สามซื้อ สามศูนย์ศูนย์สามซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ ที่พูดเนี่ยซื้อเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะไม่ใช่ว่าเออซื้อบนล่างกับเกือบอะไรนี้ซื้อไม่เป็นนะคะผิดกฎหมายนะคุณผู้ชมไม่ดี ไป
เออไฟมันเริ่มเบาแล้ว
กุ้งนี่คุณผู้ชมสามารถที่จะแบบแกะเปลือกก่อนปิ้งก็ได้นะแต่เขารู้สึกว่า พอปิ้งสุกแล้วว่าเปลือกมันแกะง่ายสามารถใช้ช้อนส้อมได้เลยใช้ช้อนกับตะเกียบได้เลยในการแกะ กุ้งซะหน่อย อืม สด อร่อยดี
ที่มันอร่อยจัด โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ในพวก top five นะถ้าเขามาจัดเขามาชอบที่สุดคือพลานชัย น้ำจิ้มนะแล้วก็จ่าอูลองลงมาแล้วนี่อันดับสามเขามาให้ก่อนคุณเปิ้ลอีกเพราะเขามาชอบแบบน้ำจิ้มรสนี้ อืม ไปบอกไปที่โคตรคุ้มอ่ะร้อยหนึ่งแบบเครื่องแน่นปูแน่น สำหรับตุ้ยนะครับผู้ชมมีหลายสาขา search เอาแต่ว่าสาขาเนี้ยของกินใกล้ๆจะเยอะ
กว่าจะมาถึงคุณตุ้ยก็น่าจะอิ่มก่อนหรือเปล่า
ใช่กว่าจะมาถึงตุ้ยนี่โอ้โหเต็มไม้เต็มมือเลยตลาดพลูของกินมันอร่อยนะคะก็เดี๋ยวขอตัวก่อนเพราะว่าหมอเพิ่งทานข้าวเช้ามายังไม่กินข้าวเที่ยงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขามาอาจจะแบบแวะไปแบบกินนู่นกินนี่เล่นๆนิดนึงนะคะคุณผู้ชม อ่า ช่วงมอสพากิน เป็นไง
ใช่ครับ
อาเทียบกับจ่าอูเป็นไงมอสกินจ่าอูบ่อย
ถ้าส่วนตัวนะมอสชอบชาอูมากกว่าหน่อยหนึ่ง
มอสชอบจ่าอูมากกว่าน้ำจิ้มมันจะเปรี้ยวหวานกว่าใช่ไหม
แต่อันนี้ก็โอเคนะ
อ่า
อร่อย
ผู้ชมมุมไม่ใช่เลยเลยพยายามหลบโต๊ะหลังอยู่
อืม ดี โอ้ย มอสชอบหมูนี่มากกว่าสามชั้นอีกนะเนี่ย
อะไรนะ
หมูหมักเหรอพี่
หมูหมักอร่อยกว่าหมูหมักอร่อยกว่าถ้าถ้าที่ตุ้ยนะ
เออมอสชอบหมู
ตุ้ยหมูหมักจะอร่อยกว่า อืม ใครเนี่ยอร่อยจังเลย อืม อ่าปล่อยหนุ่มๆกินกันไปนะคะเดี๋ยวจะเดินไปกินข้าวหมูแดงแล้วค่ะ
พี่ไม่อิ่มเหรอ
อิ่มอะไรไม่อยู่จริงหรอกมีคินดูนะ
อืมแล้วก็อ้วนเลยนะ
อ่ามีคนติดใจปอเปี๊ยะค่ะนี่ตอนถามไม่กินนะใส่หัวดุกดิกดุกดิกนะ
มันไม่เคยกินนะเอาจริงๆนะเนี่ย
อันอร่อยมันต้องกินกับนี้ด้วยพริกน้ำส้ม
นึกว่าแบบ
มันจะเปรี้ยว
ไม่เอาปกติอร่อยกว่า
ๆนี่
จริง
บอกแล้วเจ้านี้อร่อย เขาบอกไม่อร่อยเขาคืนเงินนะคะ
อืมอร่อยชอบก็
อันนี้คือสามคนกินจนอิ่มนะคะ อิ่มแล้วนะคะ อ่ะยังเหลืออยู่เต็มเลยคุณผู้ชมเอาดีๆ
ไม่ไหว
ไหวไหม ทำไมอ่ะ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้ว
มันเยอะเกินไป
บอกแล้วว่าการันตีความคุ้มค่ะตุ้ยคุ้มจริงปิดคลิปจริงๆแล้วคุณผู้ชมบ๊ายบายนะคะกดไลค์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย